สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG Review นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัว Figuarts Shinkocchou Seihou Ultraman Gaia V2 นะครับ อุลตร้าแมนไกอาเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์อุลตร้าแมนของช่วงต้นยุคเฮเซนะครับที่เขาจะออกมาเป็นซีรีส์ที่ 3 หลังจากทีก้ากับไดนานะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่ายุค TDG ก็คือทีก้าไดนาและไกอานั่นเองนะครับ และไกอาเนี่ยจะเป็นซีรีส์แรกของอุลตร้าแมนที่มีตัวเอกเป็นอุลตร้าแมน2คนนะครับก็คือไกอากับอากูล นะครับ สำหรับตัวกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องทรง iPhone ตามสไตล์ของตัวชินโจกุโจเซโฮนะครับของอุลตร้าแมนเนี่ยพื้นหลังจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับข้างหน้าก็จะเป็นภาพของตัวไกอา V2 นะครับประมาณนี้ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นชื่อไกอา V2 นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกการตั้งท่าแล้วก็ของที่เขาให้มาในกล่องนะครับ แล้วก็นี่จะเห็นว่าผมได้มาจากล็อตดีมทอยนั่นเองนะครับ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับตามสไตล์ของตัวชินโจกุโจเซโฮทั่วไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูของข้างในกัน แล้ววันนี้ก็จะเป็นของที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือตามสไตล์ของ iPhone นะครับที่มันจะดูดีหน่อย ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของมือที่เขาให้มา ครับ แล้วก็จะมีตัวส่วนวิธีการเล่นนะครับก็จะมีข้อควรระวังส่วนที่เป็นยางนะครับแล้วก็จะมีส่วนตรงขานะครับที่ดึงลงมาได้ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัว Life Gauge นะครับไกอาเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่า Color Timer นะครับเขาจะเรียกว่า Life Gauge แล้วก็จะมีทำให้ตายลำแสง Quantum Stream นะครับ และนี้นะครับก็จะเป็นตัว Figuarts Shinkocchou Seihou Ultraman Gaia นะครับแล้วก็จะมีตัวมือที่เขาให้มานะครับมีตัว Life Gauge สีแดงแล้วก็พาร์ทลำแสง Quantum Stream นั่นเอง นะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Figuarts Shinkocchou Seihou Ultraman Gaia V2 นะครับ ตัวรูปร่างแล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยคือออกมาดูดีเลยนะครับ ดูสมส่วนดีมากๆแล้วก็ดูเท่เลย ซึ่งมันจะคล้ายกับพวกรูปทรงของทีก้าและก็ไดนาเพราะเขาเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ ออกมา เอามายืนเนี่ยน่าจะดูดีหมด3ตัวนะครับ สำหรับร่าง V2 ของไกอาก็จะเป็นร่างที่เขาได้รับพลังมาจากอากูนะครับทำให้ช่วงอกของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนสีเป็นสีดำกับอากู ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นร่าง V1 เนี่ยเขาจะถูกเรียกว่ายักษ์สีแดงนะครับก็คือ ตัวเกาะอกของเขาตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วก็ลายหลังๆเนี่ยจะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆสำหรับผมเนี่ยตัวไกอาเนี่ยจะมีความคล้ายอุลตร้าแมนยุคโชวะนะครับก็คือ ลวดลายกับสีสันของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงกับสีเงินประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่เพิ่มความเป็นเฮเซเข้ามาก็คือจะเป็นพวกลายเส้นสีทองทั้งส่วนอกแล้วก็ส่วนหัว นะครับ ใบหน้าของไกอานะครับจะเห็นได้ว่าเขาปั้นออกมาได้สวยงาม ครับ ลายสีทองบนหัวเนี่ยก็ลงสีได้ดีเหมือนกันนะครับ ดวงตาเองเนี่ยก็ทำ detail แล้วก็รายละเอียดได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าสีบางส่วนอย่างตัวสีแดงด้านบนตรงนี้กับตัวสีดำตรงนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะมีเป็นรอยๆนิดหนึ่งนะครับเหมือนกับเขายังเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นะครับ ในส่วนของช่วงอกเอวสะโพกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นยางที่มีความแข็งหน่อยนะครับ ซึ่งจะดีกว่าพวกทีก้าล็อตแรกแหละนะครับ คล้ายๆพวกไดน่ามากกว่านะครับ มันจะมีความนิ่มแต่ก็ไม่ได้นิ่มมากเกินไปนะครับ จะมีความแบบ แข็งๆประมาณนึงอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะทนกว่าทีก้ารุ่นแรกนะครับ มาต่อกันที่จุดขยับของ Ultraman Gaia V2 นะครับ ส่วนหัวนะครับทำการขยับ ขึ้นสุดได้ประมาณนี้นะครับรวมคอ เรียกว่าเอียงลงไปข้างหลังได้เยอะเลย แล้วก็ข้างหน้านะครับ ลงมาข้างหน้าก็เยอะเหมือนกันนะครับ หมุนซ้ายขวาได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็หมุนเฉพาะ หัวได้ด้วยเหมือนกันต้องจับคอไว้หน่อย นะครับประมาณนี้ โดยรวมในจุดขยับตรงคอคือค่อนข้างฟรีนะครับไม่ติดขัดอะไรมาก ตามสไตล์อุลตร้าแมนนี่แหละ ครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ย ที่มาเยอะได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าข้างใต้ของเขาเนี่ยจะเกี่ยวกับตรงส่วนหัวด้วย จุดขยับช่วงแขนนะครับทำการขยับขึ้น ลงได้ราวๆนี้นะครับ แล้วก็หมุนแขนได้รอบ นะครับ ขยับขึ้นมาเนี่ยจะได้ประมาณ 90 องศาราวๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัว butterfly ขยับมาข้างหน้าได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะทำจุดขยับให้มันติดกับตัวช่วงหลังอยู่นะครับ ไม่เวลาขยับเนี่ยมันจะไม่เห็น gap ช่องว่างมากเท่าไหร่ครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาขึ้นมาจากตัวไดนานั่นแหละ ครับ แล้วก็ตรงช่วงต้นแขนนะครับ ขยับหมุนได้ ส่วนของช่วงศอกนะครับ ก็ขยับ เข้าออกได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขยับบิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น2จังหวะได้ราวๆนี้ ส่วนมือนะครับ ขยับหมุนได้อยู่ ครับ ประมาณนี้ คือจุดขยับเนี่ยคล้ายกับตัวทีก้าและก็ไดนานะครับ แต่ว่าจะดีขึ้นหน่อยตรงช่วง butterfly ช่วงอกกับเอวนะครับ ขยับขึ้นสุดเนี่ย ได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ลงสุดนะครับจะได้ประมาณนี้ จริงๆน่าจะลงมากกว่านี้ได้อีกนะครับ แต่ผมไม่อยากขยับช่วงเอวมันมาก แล้วก็ ช่วงอกนะครับ ขยับหมุนซ้ายขวาแล้วก็โยกได้นะครับ ช่วงเอวเหมือนกันนะครับ ขยับหมุนซ้ายขวาแล้วก็โยกได้ นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นช่วงขานะครับ ช่วงขาของไกอาเนี่ยจะทำการดึงลงได้อีกจังหวะหนึ่งประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับพอๆกับไรเดอร์ ไม่การขยับเนี่ยมันจะไม่ติดกับช่วงด้านบนมากนะครับ ซึ่งตัวไดนาเนี่ยมีปัญหาคือเวลาขยับขาขึ้นยกสูงเนี่ย ตัวชิ้นด้านบนตรงช่วงต้นขาเนี่ยมันไปชนกับตัว ข้อต่อนะครับ อันนี้เนี่ยทำให้โอเคเลยนะครับ แล้วก็การขยับยกขึ้นมาได้สูงมากด้วยประมาณนี้เลย ครับ ออกข้างก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ไปข้างหลังเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลย ครับ เพิ่มมุมเมนต์ในการขยับท่าได้เยอะเลย ช่วงต้นขานะครับขยับได้ แล้วก็ช่วงเข่านะครับเป็น2จังหวะได้ประมาณนี้ ก็เข่าเนี่ยจะมีขยับด้านในนะครับ ปรับมุมเพิ่มได้นิดหนึ่ง ส่วนของตัวช่วงเท้านะครับขยับลงได้ราวๆนี้ ขยับขึ้นได้ราวๆนี้นะครับ ขยับเข้าออกได้หมุนซ้ายขวาได้ นะครับขยับหน้าเท้าได้ ค่อนข้างครบอยู่นะครับจะมีตรงการดึงขาลงมาเพิ่มนี่แหละที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถัดมานะครับก็มาทำการจัดท่ากันดูต่อนะครับซึ่งก็จะเริ่มจากท่าเตรียมสู้ของไกอาก่อนนะครับก็จะเป็นท่าโพสประมาณนี้นั่นเองนะครับ การขยับช่วงไหล่ช่วงขาแล้วก็ช่วงเท้าเนี่ยทำให้การโพสท่าเนี่ยออกมาดูสมจริงมากๆนะครับ ก็เรียกว่าสมกับเป็นงานของชินจูกุโจเซโฮเลยก็ว่าได้นะครับออกมาดูดีมากๆ ต่อมานะครับเราจะเป็นท่าต่อยดูนะครับจุดขยับเนี่ยก็เรียกว่าทำการจัดได้ดีพอกับไดนาเลยนะครับช่วงขาเนี่ย จัดได้โอเคมากๆนะครับท่าต่อยจะออกมาดูดีเลยทีเดียว ถัดมาก็ทำการจัดเป็นท่าเตะดูบ้างนะครับสำหรับท่านี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่ไกอาเนี่ยใช้หน้าแข้งในการเตะอาศัยสัตว์ประหลาดนะครับ ซึ่งผมพยายามจัดด้วยให้มันยืนแบบไม่ใช่ฐานดูนะครับแต่ก็พบว่ามันยืนไม่ค่อยอยู่นะครับเหมือนช่วงเท้าของเขาเนี่ย มันน้ำหนักไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำการจัดเป็นท่าเตะแบบ basic ดูบ้างนะครับก็จะเป็นการเตะแบบยกขาสูงขึ้นมานะครับที่จะเป็นการถีบเท้าออกไป ซึ่งก็ถือว่าออกมาดูดีเลยนะครับ จะเป็นท่าลำแสงกันต่อนะครับก็จะมาที่ท่าไกอา Slash นะครับที่จะเป็นหนึ่งในท่าทั่วไปของอุลตร้าแมนเหมือนกันก็จะเป็นท่าที่ทำการปล่อยเป็นใบมีดพลังงานเนี่ยใส่คู่ต่อสู้นะครับ สำหรับท่านี้เนี่ยผมจะทำการขยับต้นขาลงไปหน่อยนะครับซึ่งจากที่ลองเล่นดูเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงอยู่นะครับคือมันมีโอกาสจะเกิดรอยนิดนึงถ้ามันไปโดนตัวข้างในตรงนี้ นะครับ แต่ต้องกด ลงต่ำมากๆเลยนะครับได้ราวๆเนี่ยจะพอได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นท่า Liquidator นะครับที่จะเป็นท่าของอากูที่ไกอา V2 เนี่ยสามารถเอามาใช้ได้นะครับก็จะเป็นการรวมพลังงานเป็นรูปทรงกลมและทำการปล่อยออกไป โดยไกอาเนี่ยจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นบอลพลังงานสีแดงด้วยนะครับ ท่านี้นะครับก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายลำแสงเฉพาะตัวของไกอาลำแสงโฟตอนเอทนะครับที่จะทำการปล่อยลำแสงออกมาจากส่วนหัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะมี part effect แถมมาให้กับตัว Effect Part Set นะครับซึ่งผมจะมีรีวิวให้กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งท่าไม้ตายของไกอาที่เขาให้มากับตัว Figuarts ไกอา V2 ตัวนี้นะครับก็คือท่า Quantum Stream ที่จะทำการยิงพลังออกมาจากช่วงแขนขวาของไกอานะครับ เอฟเฟกต์นะครับก็จะเป็นชิ้นใสนะครับ แล้วก็รูปร่างทรงลำแสงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะทำการพุ่งออกมาจากแขนประมาณนี้เลย ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นชิ้นใสที่ออกสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีไฮไลท์สีแดงรอบด้าน ช่วงกลางๆเนี่ยจะเป็นไฮไลท์สีแดงเลยนะครับ ส่วนตัวปลายเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ มันก็จะดูแบบมีการไล่เฉดสีไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวส่วนมือเนี่ยสามารถทำการถอดได้ แล้วก็เอาไปใส่กับตัวแขนขวาก่อนได้นะครับ แล้วค่อยเอาตัวเอฟเฟกต์เนี่ยไปเพิ่มทีหลังนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นการ ปรับที่ดีเลย ครับ ถ้าลำแสงไม้ตาย Quantum Stream ของ Gaia V2 นะครับ การใช้งานเนี่ยเขาก็จะเอามือขวาที่กางออกเนี่ยไปทำการประกบเข้ากับมือซ้ายที่กำหมัดอยู่นะครับ ซึ่งมือซ้ายจะทำการตั้งฉากก่อน แล้วก็จะทำการโยกจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับ พอฝั่งขวาเนี่ย มือขวาเนี่ยจะทำการตั้งฉากนะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยอยู่ที่ตรงศอก ก็จะทำการยิงพลังงานออกไปนะครับ แล้วก็ทำการติดตัว part effect ลำแสง Quantum Stream ไปดูนะครับ ก็จะออกมาได้เป็นประมาณนี้นะครับ เรียกว่าออกมาดูดีเลย ผมรู้สึกว่าไกอาเนี่ยช่วงขาของเขาไม่ค่อยแข็งแรงมากนะครับติด part effect เข้าไปเนี่ยมันยืนแทบไม่อยู่เลยนะครับแล้วต้องเอาฐานมาช่วย ท่านี้นะครับก็จะเป็นท่ายิง Quantum Stream อีกแบบหนึ่งของไกอานะครับ ที่ไกอาเนี่ยจะทำมือเป็นรูปตัว L นะครับ ซึ่งตัวท่ามันจะคล้ายกับของอุลตร้าแมนคนอื่นมากขึ้นนะครับ Life Gauge ของไกอานะครับ ตัวสีที่เขาให้มาก็จะเป็นสีฟ้ากับสีแดงประมาณนี้นะครับ ตัวงานเนี่ย ทำออกมาได้สวยเลยนะครับ ตัวสีฟ้าเนี่ยมันก็จะมี detail อยู่ข้างในด้วยครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้ลงมา ครับ แล้วมันจะทำการดึงถอดออกมาได้ นะครับ แล้วก็ทำการใส่ ตัวสีแดงเนี่ยเข้าไปแทน ครับ ก็จะทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ จับไกอามันยืนร่วมกับทีก้าและก็ไดนาดูนะครับ ก็จะครบทีมอุลตร้าแมนยุค TDG เลยนะครับ ซึ่งเขาจะออกเป็นฟิกูวาชินจุกุโจเซโฮทั้งหมดด้วยนะครับ พอเอามายืนรวมกันเนี่ยก็ถือว่าออกมาดูดีและก็เท่มากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นการเช็ค figure ของผมด้วยนะครับ แต่ที่ดูเนี่ยก็จะพบว่าส่วนที่เป็นยางของตัวทีก้ากับไดนาเนี่ยก็ยังโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ทำการจับทั้ง 3 ตัวเนี่ยมายืนตั้งท่ารวมกันดูบ้างนะครับ ตรงกลางของชินโจกุโจเซโฮเนี่ยคือออกมาดูสัดส่วนดีแล้วก็ดูสมจริงมากๆนะครับทำให้ท่าที่ออกมาเนี่ยดูดีแล้วก็ดูเท่มากๆเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของข้อ concern กับข้อเสียของไกอาตัวนี้นะครับหลักๆของผมเนี่ยข้อเสียจะเป็นเรื่องของการลงสีการเก็บงานนะครับ คือหลายจุดเนี่ยมันจะมีตำหนิอยู่เยอะเหมือนกัน แล้วก็การเก็บงานอย่างตรงอกตรงเนี้ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยเหมือนกับเขาแปะตัวช่วงอกมาแล้วมันเก็บแบบไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ก็สะท้อนแสงจะเห็นได้ว่ามันจะเป็น ร่องๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเก็บงานอย่างพวกการลงสีช่วงเอว นะครับ หรือช่วงข้างๆตรงนี้ หรือว่าแบบช่วงสีเงินเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีรอยๆเนี่ย คาบๆเนี่ย ดูว่าสมควรเลยนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณนี้แหละ ส่วนข้อ concern นะครับจะเป็นเรื่องของตัวช่วงขาอยู่ดีนะครับคือต้นขาเนี่ยเขาทำมาทำให้มันขยับลงได้มากนะครับแต่ว่าเวลาเล่นแบบ ตั้งท่าของไกอาเนี่ยมันต้องขยับขาสูงอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะไปชนกับตัวข้างบนอยู่ดีนะครับเวลาเรายกขาแล้วก็ตั้งท่าแบบกางขากว้างๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งผมเล่นก็มันก็เกิดรอยอยู่บ้างนะครับแต่ยังไงก็ถือเป็นข้อ concern ในการเล่นของตัวไกอาอยู่ดีครับ โดยรวมนะครับสำหรับตัว Figuarts Shinkocchou Seihou Ultraman Gaia นะครับตัวงานก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับยังคงคุณภาพและจุดขยับกับตัว detail รายละเอียดของตัวชินโจกุโจเซโฮเอาไว้นะครับแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องการจัดท่าเนี่ยก็จัดท่าได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนของ part effect เนี่ยตัวธรรมดาเขาจะให้มาแค่ท่า Quantum Stream นะครับอยากได้ part อื่นเนี่ยต้องทำการซื้อแยกเอานะครับซึ่งผมก็มีจัดมา เดี๋ยวทำการรีวิวแยกให้ดูกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับถ้าใครเน้นแบบจัดท่าปกติแล้วก็ไม่ได้แคร์เรื่อง part effect มากเนี่ยผมก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับคือเขาทำออกมาดูดีแล้วก็ดูเท่เลยนะครับน่าจะตอบโจทย์ได้อยู่ ส่วนของเรื่องที่เป็นส่วนที่เป็นชิ้นยางนะครับผมก็คิดว่าจากดูจาก ทีก้ากับไดนาเนี่ยมันก็โอเคนะครับก็อาจจะทนอยู่ประมาณหนึ่ง รีวิวของ Figuarts Shinkocchou Seihou Ultraman Gaia ก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ